สมาคมฮากกาจันทบุรีจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นเจ้าสัวมหาราชณวัดโยธานิมิตจันทบุรีค่ะโดยมีพลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์เป็นประธานในพิธีค่ะพร้อมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมพิธีปลุกเสก เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีที่อุโบสถวัดโยธานิมิตจันทบุรี สมาคมฮากกาจันทบุรีได้จัดให้มีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นเจ้าสัวมหาราชที่สมาคมฮากกาจันทบุรีดำเนินการจัดสร้างขึ้นโดยมีพลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยมีพระราชโมรีวัดหงส์รัตนารามประธานฝ่ายสงฆ์เป็นประธานจุดเทียนชัยพุทธาภิเษกสำหรับรายชื่อเกจิอาจารย์ที่เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกประกอบด้วย พระเทพภาวนาวิกรมวิบุญมาผาเกิงเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ พระราชวชิระเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร พระครูพิศลจริยพิรมพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงพระครูสมุจิรยุทธ อธิชันโนวัดตาลเอนพระครูโสภิตวิริยาภรณ์สมโพธิพัทจาโรเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีพระครูวิจิตรธรรมพิรัตน์หลวงพ่อเชยวัดระหารไร่พระครูพินิจธรรมประภาสเจ้าอาวาสวัดโยธานิมิตร หลวงปู่แขกประภาโส พระประหลัดนิวัฒน์พระธรรมโมอาจารย์ตุ๊กแก่ ท่านกงเตืองเดชปัญโย หลวงพ่ออ๋องถาวโรวัดเขาวงกฏ หลวงปู่พลชัยพละวัฒโน หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่และมีพระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญฐิตธรรมโมวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกจังหวัดอยุธยาพระอาจารย์สายฝนปันทิโต วัดศรีวิไลจังหวัดพิจิตรรวมเมตตาอธิษฐานจิตและจานแผ่นทองคำสำหรับวัตถุของการจัดสร้างเหรียญในครั้งนี้เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมาคมฮากกาจันทบุรีได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพจัดงานฮาร์ดกามิตรสัมพันธ์ครั้งที่ สิบหก ในการจัดงานดังกล่าวทางคณะกรรมการได้ร่วมปรึกษาหารือเพื่อเตรียมจัดหาของที่ระลึกมอบให้แก่สมาชิกทุกท่านที่เข้าร่วมงานซึ่งทางคณะผู้จัดงานได้คำนึงถึงว่าทางฮักกาจันทบุรีจะทำของที่ระลึกแบบใดที่มีคุณค่าทางใจ ผู้ที่ได้รับเป็นสุขเมื่อได้รับ ส่วนเจ้าภาพมีความภาคภูมิใจที่ได้มอบให้เช่นกัน ทางคณะผู้จัดทำได้ทำการปรึกษาหารือกัน คือทำวัตถุมงคล เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นเจ้าสัวมหาราช โดยรายได้จากการจัดเช่าบูชา ทางสมาคมนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อเป็นมหามงคลแก่สมาคมฮากกาจันทบุรี และแก่บุคคลที่ได้รับเหรียญสืบไป คือมอบให้แก่โรงพยาบาลพระปกเกล้า เพื่อนำไปสมทบทุนสร้างอาคารหรือเครื่องมือแพทย์ นำไปทำนุบำรุงซ่อมแซมวัดโยธานิมิตร และนำมาจัดสร้างอาคารและพัฒนาพื้นที่ด้านหลังของสมาคมฮากกาจันทบุรีค่ะ